เกิดอะไรทำไมไลอันต้องประกาศหาคู่บนเวทีในงานรับบัวบางพลีที่ผ่านมา กับสวัสดีครับ เอฟ ซี บาวโดงคนมักหมอลำ เอฟ ซี ไอโดงเอื่อยสีทุกผู้ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมเข้ามาติดตามฟังในคลิปนี้รวมไปถึงนะครับ เอฟ ซี น้องไรอันทุกท่านนะครับที่ติดตามชมบาวโดงมาโดยตลอดเนาะจังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดใจกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปเนาะนะครับเอามาเข้าเรื่องเขาเล่าเขาประเด็นครับยังออกจากงานรับบัวไม่ได้นะครับยังกลับจากหน้าที่ว่าการอำเภอบางพลียังไม่ได้นะครับพี่น้องครับเพราะนะครับความน่ารักของไรอันค่ะบัณฑิตนั่นเองเดี๋ยวไปชมไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันก่อนครับ
ขอบคุณครับอ่าได้ครับขอบคุณครับแม่พี่เขาเชียร์แล้วแม่วิ่งหน่อยเดวิ่งไม่ไหวเพื่อนพี่ส้มขอบพระคุณมากครับคุณพี่ครับนี่โอ้โหคุณพี่เขาเต้นเหงื่อแตกเหงื่อแตนไปหมดขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนู่นนู่นกล้องนู่นขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะฮะขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณอย่างแม่เพิ่งเจอครั้งแรกเหรอฮะขอบพระคุณมากครับแม่เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปยังคิดถึงคิดถึงขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับคิดถึงจังเลยโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะอ่าถ่ายถ่ายทีนึงโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับแม่จ้าแม่มามาอย่ามองกล้องก่อนอย่าใส่ไม่เข้าแล้วทีนึง
ยาถอดไม่ออก
นิ้วยาเองยากระดึงไม่ออกเหมือนกันแล้วมองกล้องก่อนจ้าแล้วใส่มาซะเยอะเลยนะเรานี่ขอบคุณครับลายนิ้วแล้วเกินติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับมองกล้องก่อนดิบางคนเราอยากคุยอย่างเดียวโอเคอาจจะคุยอะไรบ้างมาเอากอดที่อ่ะกอดกันเนี่ยอ่ะแค่นี้อ่ะอ่ะกอดกอดกอดประมาณนี้ได้แค่นี้ได้แค่นี้เขากอดอยากกอดแค่นี้เออ อ่า ขอบคุณครับ
น่ารักเห็นไหม
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อืม
ขอบคุณครับ
กอดหน่อยๆก็ดุต้องกอดเต็มๆ
โอ้โหมาเลยจ้านะฮะขอบคุณครับแม่ เขาไม่กี่ลำเนี่ย ไปไปมามาอย่างนี้เหรออืมแล้วคนแถวนี้จะได้นอนกันไหมอุ้ยตกไปที แกล้งแกล้งให้ตื่นตื่นกันนะขอบคุณครับแม่ครับ ขอบคุณครับอุ้ยคุณแม่ นี่ครับขอบคุณครับ มามา ขอบคุณครับ ทำเองอ๋อภูมิใจด้วยภูมิใจนำเสนอด้วยทำเองทำเอง นำเสนอใหญ่เลยขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะ พูดอะไรกันนะมันไม่ได้ยินเลย เขาคุยกันอยากคุยด้วยอ่ะคุยกันเสียงดังอ่ะแบบรู้ด้วย อะไรนะ อ๋อพาหนูมาด้วย ขอบคุณครับ แข่งเรือกันไหมล่ะเราอะไม่เอานะ หาคู่แข่งเรือแล้ว อะไรนะแม่ ใบบ้านสักลำหนึ่งจะขี่ยังไงบ้านหนูไม่มีไม่มีบึงมีคลอง ขอบคุณครับผมครับแม่โอ้โหยาวไปถึงนู่นอ่ะเพลงมาก่อนแล้วกันงั้นอ่ะอ่ะขอบคุณครับ ลองไป ไม่เดี๋ยวมา แม่เดี๋ยวมา โอเคจ้า ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานเนี้ยไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะว่ากลัวเมีย ไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบียร์ต้องขอเบียร์เมียต้องขอเบียร์เมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับได้ดูได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับอืมสิ่งที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ น้องไรอันประกาศหาคู่ หาคู่แข่งเรือนั่นเองนะครับเพราะเนาะพี่น้องเนาะหลายผู้หลายคนนะครับได้เห็นบรรยากาศภายในงานนะครับด้านหลังงานนะครับเรือเร็ววิ่งผ่านอยู่นะครับแทบจะทุกนาทีเลยก็ได้นะครับที่น้องไรอันขึ้นทำการแสดงจะมีจะมีเรือเร็วนะครับ แล่นผ่านด้านหลังและเสียงดังมากนะครับ น้องไรอันจนต้องหันไปมองและนะครับได้สอบถามแม่ๆหยอกเย้าเล่นกับแม่ๆเนาะว่าจะ แข่งเรือกันไหมนะครับประกาศหาคู่บนเวทีนั่นเองเพื่อที่จะไปแข่งเรือนะครับและกระนั้นนะครับความน่ารักของน้องไรอันเนาะแม่เนาะอย่างที่เราเห็นแหละครับ บางท่านบางคนนะครับเพิ่งมาเจอน้องไรอันครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับและได้ร่วมถ่ายรูปกับน้องไรอัน เอฟ ซี บางท่านบางคนนะครับ อยากจะกอดน้องมาก แต่ไม่กล้ากอดเช่นคุณยายท่านนี้นะครับ อืม ที่ผมได้นำรูปมาเป็นส่วนประกอบในปกนะครับ คือท่านยายได้มอบมาลัยให้น้องนะครับ ได้มอบแหวนให้น้องนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น คุณยายขอกอดน้องไรอันนะครับ แต่คุณยายกอดแค่นิดเดียวนะครับ ซึ่งด้วยความน่ารักของน้องไรอันเนาะแม่ๆเนาะ ได้ยินได้เห็นแล้วนะครับ น้องไรอันก็จะบอกว่ากอดแค่นี้หรอนะครับ คือน้องอยากน้องอยากให้คุณยายนะครับ ท่านกอดนานๆ กอดแน่นๆนะครับ ให้กอดกอดเยอะๆนะครับ อืม จะได้หายคิดถึงนะครับ เพราะหลายท่านหลายคนนะแม่นะ อยากมีโอกาสแบบนี้ อยากกอดน้องแบบนี้นี่ ดูตัวอย่างไว้เลยครับแม่ครับ นี่น้องไรอันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ไม่มีหรอกครับ เออสัมผัสหนูเบาๆนะ อย่าทำหนูนู่นนี่นั่นนะ ไม่มีครับ อืม อย่ามาถ่ายรูปกับหนูไม่มีครับ น้องไรอันมีแต่นะครับ มาจ้ะแม่จ๋า มาจ้ะแม่จ๋า ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน เห็นไหมครับ เออ คุณแม่ท่านหนึ่งบอกเพิ่งเจอน้องครั้งแรกนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ น้องไรอันพูดเลย มาถ่ายรูปกันก่อนนะครับ น้อง น้อง น้องจะพูดแบบนี้เสมอนะแม่นะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นความน่ารักของน้องไรอันนะครับ ที่เราได้ติดตามดู ได้ติดตามมา น้องจะเป็นแบบนี้อยู่ตลอดเรื่อยมานะครับ เพราะฉะนั้นแม่ๆถึงได้รักน้องมากนะครับ ด้วยความเป็นตัวตนของไรอัน ด้วยความน่ารักของไรอันนี่เองนะครับ แม่ๆครับ ซึ่งนะครับในคลิปนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น้องได้พูดคุยเนาะ รับมาลัยนะครับ ประมาณ สี่ นาทีเต็มเลยนะแม่นะ กำลังใจน้องเยอะมากนะครับ ขนาดหมดคลิปที่ผมได้เอามาลงแล้วนะครับ ยังมีแม่ๆคอยให้มาลัยต่อเรื่อยๆนะครับ ในงานนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะครับ ที่มีแต่ความอบอุ่น ที่มีแต่ความน่ารักนะครับ ภายในงานนะครับ บ่าวโด่งก็ได้ไปเสพความสุขในงานนี้มาเต็มๆเลยก็ว่าได้นะยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสในงานต่อไปนะครับ เดี๋ยวบ่าวโด่งก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศ เก็บภาพแห่งความอบอุ่นแบบนี้ มาฝากแม่ๆ เอฟ ซี น้องไรอันเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ครับ กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วอาจจะไม่ถูกไม่ควรไม่สุภาพ ต้องกราบประทานอภัยไว้ในที่ตรงนี้นะครับ ไม่มีเจตนาใดๆไม่ดีนะครับ อยากนำเสนอเรื่องราวดีๆ อยากนำเสนอเรื่องราวแห่งความน่ารักของน้องไรอันตลอดไป และจะคอยเป็นกำลังใจคอย support น้องไรอันแบบนี้ตลอดไปเช่นกันครับแม่ๆครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ